หาปลากินแลงเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศแดดๆจั่งซี้ล่ะ หว่านแห เก่ามันหมาน อันนี้ก็ปลาเข้า เข้านาแล้งเข้านาปังงามงาม หมานคือมื้อนั้นบ่น้อมื้อนี้น้อ แต่ว่าแดดร้อนดีนะ ผู้ใดก็ได้มาแถวนี้ใส่เบิด ใส่ถือกล้องให้ ดึบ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 อีหลีวะ อู้ สมพอมันดึบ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  มันโดนอะไรเนี่ยสองตัว สมพอมันดึบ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 น้องเอ้ย พอมันตึบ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  สลิดเป็นไงเลยพ่นนะอุ้ยมานะครับ ลงดอกแรก เอาแต่แต่แต่เอาแต่ หมอสั่น เก็บสลิด มันดีอยู่ในขากล่องนะ อุ้ยหอนแห้ง องศามันหอนบ่ หอนแห้งขนาดหอน โอ้สมหอนเนาะ ดูดน้ำใช่ป่ะ เฮ้ยเฮ้ยมีอะไรเงาดำๆมาแล้วอุ้ยหายแห้งเธอนี่ โอ้โห นี่คือหนูลงหลุมมันเลย เออนะ เออมานอนนี่ได้ปะ เออ หนึ่งสองสามสี่ถึงหลุมพอดี เรียบร้อยเลยบัดนี้ มันสิได้มือเฮียนซะบ่เนี่ยลงสองบาท ปลาสลิดมันขามมาแต่น้อง น้องไง อือ ตัว แดดร้อนๆนี่แหละบรรยากาศหว่านแห ปามสิแล่นยามแดดร้อนๆ แดดร้อนๆปามบ่แล่นนี่ มันหนาว โอ้ทอดทอดมื้อนี้ทอดแน่นอน คุณหมอสั่งเหยียบมาตัวหนึ่ง หมอสั่งเหยียบทอดกรอบๆแซ่บเลยครับเด้อ โอ้ปลาเข็งปลาเข็งเหมือนปลาหมอสั่งเหยียบ ปลาเข็งก็ทอดแซ่บไปเกินกรอบๆอยู่บ่ละไร ไม่ดับหรอกจัก มันดับ ของนั่นแล้วมัน ปลาเข็งว่ามันดีนะ มาเปลี่ยนหมองกันมันครับ เอามองนี้เบิ่ง เฮ้ย เจอของดีแล้วแน่ ย่ำย่ำสิมานบ่ต้องวานก็ได้ อุ้ย สมรวมกันดินดิน โอ้ยโอ้ยเหยียบเหยียบ เห็นไหมครับพี่น้องของดี ของดีที่เด็ด โอ้ยคือ เจ็บหนักมาเลยเหรอคือนี่ วางแหก่อน ได้ที่เด็ดแล้ว ต้มใส่ใบมะขามมันอ่อนพอดีเลยรุ่นนี้ ว้ายย่างไปย่างมาเจอที่เด็ดเกือบบ่ย่างมาแล้ว เจ้าทมน้องนี่ทมน้องมือนะ มีแนวใส่สำบัน เจอทีเด็ดเลยน่าจะยังไม่ตาย อาจจะยังอยู่ยัง นั่น เห็นไหมครับนี่ นี่ของแท้เลย ทีเด็ด <laughs> แต่ว่าเจ็บหนักเลยถึงรถขุดรถตักขูดนี่ดูนี่ เอาไปปล่อยป่ะ เดี๋ยวมึงก่อนว่ามันเป้าหมาย อาจจะไปปล่อย ปคอ หลอดจาก หลอกน้องไหม ทมน้องพร้อม เรียบร้อยเลย ใส่สองขีดสามขีดนะสามขีดบ่ต่ำกว่าสามขีดนะ ไงเป็นนี่ โอ้สุดยอดเลย เดี๋ยวถุงมาสำนะ เดี๋ยวเขาจะสั่งมา ที่หนึ่งหนึ่ง มันห่อนวะ โอ้บอลตายเว้ย ดิ้นแล้วดิ้นแล้ว มันใส่ถุงกระโดดออกวะนี่ยังไงบ้าง โอ้เจ็บหนักเลย ปุ่นน่ะ เคยเห็นปลาเลือดออกบ่ครับเนี่ย ถือคูถือทับถือกันนี่ อือวันนี้กันเดี๋ยวจะไปปล่อยนะฮะหลอด ติด ติดติดบ่ อู้มาแล้วมาแล้ว ชั่วโมงหนึ่งก็ได้อยู่ตัวหนึ่งสามสิบนาที สลิดใหญ่มาแล้วพี่น้อง แน่นอนนี่เลยวะ เออ ใหญ่เลยสลิด อู้หลุดหลุดหลุด เฮ้ยเฮ้ยดีดอกซะละ อ่า หลงฝูงเขาอยู่บนนี้ ไปอยู่กับหมู นะครับ มาเด้อไปสิมาเอาปลาไป เดี๋ยวข้าวหน่อยตัวหนึ่ง ซ่อมแหกันแหขาด แหขาดแห้งโพดคุ้มค่ามันเหงาแดดอยู่เลยพี่น้อง แหหน่อยมันหมาน แต่บ่ายโมงนอนบ่ายสองครึ่ง ชั่วโมงครึ่ง นะปลาสลิดกี่ตัวเนี่ย หนึ่งสอง สองสาม สี่ห้า ปลาสลิดหาตัวตรงไงหนึ่ง คอตัวหนึ่งตัวปลาคอต้มสมก็แห้งแล้ว ปลาสลิดทอดอีก น้ำหมอสั่งเหยียบปลาเค็งอีก แน่นอนมันหมันแน่นอนนี่หลี บรรยากาศเขาเขียวๆสดชื่นสดชื่น